กับน้องๆที่ grid start นะฮะท่านใดนะครับยังไม่ได้มารับร่มนะครับที่จะ ลงไปกางให้น้องๆที่ grid start นะครับให้มารับที่นะฮะพี่แต้วนะครับที่ใต้อาคารนะครับ
เลยออกหน้าก่อนเลย
แปลว่าอะไรโทรศัพท์ของฉัน
ชื่อไอโฟนนะลูก
หรือไอโฟน
ต้องมาไปด้วย อันนี้ใส่เขียนชื่อยัง เขียนแล้วใช่ไหมโอเค ผมไม่รู้เช็คยังลูก
นี่นะ
ไป มาลูก อันนี้เขียนด้วย
ชื่อครับภาษาอังกฤษ
ไม่หมวกไม่มีใส่ไอโฟน ไม่ใช่หมวก
เอาลูกลงแข่งแล้ว
หายไปหันไปไหนอ่ะ
โลเทสครับ Honda Academy โอเคนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ แล้วก็ทีมงานนะครับ staff โค้ชนะครับก็เตรียมตัวด้วยนะครับที่จะลงมานะครับบันทึกภาพในพิธีเปิดช่วงพิธีเปิดนะครับ
ยอดชาย
เตรียมตัวได้เลยนะครับ
ดีลูกสเปค โอเคนะ
ครับผม
ไม่ลงแล้วนะครับจะลงไหม
ทำการถ่ายทอดสดเวลา9 โมงนะครับ ท่านผู้ชม
พิธีเปิด
ไม่เอาปลาทิ้งเลยไอโฟนนะไม่ต้องให้